สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 5 พฤษภาคมนะครับก็ติดสถานการณ์ฟุตบอลไทยนะฮะกับช่อง MJ Sport นะครับแล้วก็ กับแอดมินเม้งนะครับ เราไปเริ่มต้นที่ข่าวแรกนะครับอุ้ยเจ้ากระคักเจ้ากระแน่หุ่นยนต์ชัดๆเลยนะฮะ ล่าสุดนะครับกลับไปแผงฤทธิ์ต่อกันเลยทีเดียวนะครับมูฮัมหมัดอุสมามูซาทำ1แอสซิสต์หลังได้กลับไปช่วยคอร์โดบาเกมที่ทีมพ่ายให้กับทางด้านของโซตาฟุตซอล2-3ในรอบรองสุดท้ายของซีซั่น โดยผลงานของคอร์โดบาแม้จะพ่ายในเกมนี้นะครับแต่ก็รอดตกชั้นแน่นอนแล้วโดยทีมมี34คะแนนรั้งอันดับที่10ของตารางคะแนนส่วนผลงานส่วนตัวของมูฮัมหมัดอุสมามูซา ยิงรวมกันฤดูกาลนี้ไปถึง12ลูกนะครับและบวกกับแอสซิสต์ได้อีกเป็น7แอสซิสต์ในลีกสเปนโดยล่าสุดก็ เพิ่งมาช่วยทีมชาติไทยในศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียนะครับได้รองแชมป์กลับไปที่สเปนนะฮะแผงฤทธิ์ต่อกันเลยทีเดียวแอสซิสต์1ลูกนะครับแต่ทีมพ่ายไปอย่างบุดหวิด2-3นะครับ ในฟุตซอลลีกของสเปนนะครับ โดยนัดต่อไปนะฮะของสโมสรคอร์โดบาในศึกฟุตซอลพรีเมียร์ดิวิชั่นของสเปนฤดูกาล 2003-2004 นะฮะนัดที่ 30 ซึ่งจะเป็นเกมสุดท้ายของฤดูกาลโดยจะเปิดบ้านพบกับทางด้านของบาร์เซโลนา ในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้นะฮะ ก็ปิดฤดูกาลนะครับเลยอีกนัดเดียวส่วนผลงานส่วนตัวของมูฮัมหมัดอุมามูซายอดเยี่ยมนะครับแน่นอนจะเป็นกำลังหลักให้คอร์โดบาในฤดูกาลหน้าต่อไปอย่างแน่นอนเพราะฤดูกาลนี้ทำสำเร็จนะครับรอดตกชั้นไปแล้วนะครับยอดเยี่ยมครับพ่อพี่น้องยอดเยี่ยม เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ไทยแลนด์โด่งดังนะครับอุ้ยขนคิงลุกหยาบมันปวดขี้ ที่นี่ที่แห่งนี้สวยงามเสมอ จานี่อินฟานติโนนะฮะท่านประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเลยนะฮะถึงประเทศไทยก่อนเตรียมตัวรับบทเจ้าภาพจัดการประชุมฟีฟ่าคองเกรสครั้งที่ 74 ในวันที่ 17 พฤษภาคมนี้นะฮะ โดยหัวเรือใหญ่ของฟีฟ่ากล่าวว่าผมรอคอยที่ได้กลับไปยังประเทศไทยที่สวยงามอย่างประเทศไทยอยู่เสมอเพื่อเข้าร่วมการประชุมฟีฟ่าคองเกรสครั้งที่ 74 ที่จะจัดขึ้นในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้า มันคือการรวมตัวที่ยอดเยี่ยมจากผู้นำทางด้านฟุตบอลทั้งทั่วโลกเพื่อกำหนดเส้นทางของเกมที่สวยงามของเรารวมถึงการตัดสินใจเลือกเจ้าภาพฟุตบอลโลกหญิงปี 2027 ขอบคุณนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยสำหรับความมุ่งมั่นในการเผยแพร่เกมที่สวยงามของเรารวมถึงทุกคนใน สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย นำโดยนายกสมาคมคุณนวลพันธ์ล่ำซำ สำหรับการที่มีปฏิสัมพันธ์กับโครงการพัฒนาต่างๆของฟีฟ่า ผมมีความกระหายที่จะเพิ่มความทรงจำอันแสนวิเศษจากการมาเยือนในประเทศไทยในช่วงก่อนนี้ ทางด้านของประธานฟีฟ่านะครับจานี่อินฟานติโนโพสต์ลงใน IG ส่วนตัวนะครับ สุดยอดนะครับเราเป็นเจ้าบ้านก็ต้อนรับอย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ ที่แห่งนี้สวยงามเสมอนะฮะได้โพสต์เอาไว้ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ขนคิง stand up ล่าสุดนะครับโอ้โหผลงานของเบนจามินเจมส์เดวิดนั้นยอดเยี่ยมนะครับในนัดที่ผ่านมาแล้วไปเตะตามาชนะอิชิอิอย่างสุดๆนะครับนั่งชมเกมนัดนั้นด้วยนะครับที่เบนจามินเจมส์เดวิดนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม วันนี้เรามาดูผลงานของเบนจามินเจมส์เดวิดในเกมประเดิมสนามเป็นตัวจริงในเกมลีกนัดของ ที่พบกับอุทัยธานี FC นะครับ โดย เบนจามินเจมส์เดวิดเนี่ยอยู่กับอุทัยธานีเอาชนะตราด FC ไป3-1 ซึ่งนั้นนี้เบนจามินเจมส์เดวิดโชว์ฟอร์มแจ่มต่อหน้ามาซาดะอิชิอิด้วยนะครับสถิติมีดังนี้นะฮะ 1. เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่ง 100% นะครับโอ้โหไม่มีใครหยุดได้ 2. 100% ในการปะทะชนะนะครับ 3. แย่งบอลกลับคืนมาครอบครองเป็นของตัวเองได้2ครั้งนะครับ สถิติที่4นะครับ ชนะดวลตัวต่อตัวนะครับ5ครั้งจากทั้งหมด9ครั้งนะครับ สถิติที่5นะครับจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายนะครับ15ครั้งนะครับท่านผู้ชมโอ้โหก็เหมือนกับการ เป็นตัวบัญชาเกมลุกนะฮะคอยสร้างสรรค์เกม แล้วก็สถิติสุดท้ายนะครับก็คือสร้างสรรค์โอกาสได้2ครั้งนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าทำผลงานได้ดีนะต่อหน้าอิชิอิเลยนะครับในนัดล่าสุดที่อุทัยธานีนะครับ เปิดบ้านเอาชนะตราด FC ไป 3-1 นะครับอิชิอิก็นั่งดูอยู่ด้วยนะครับ ก็อยากจะให้น้องเนี่ยรักษามาตรฐานตัวเองเอาไว้นะครับไอ้น้องชายนะครับโอกาสการมาติดทีมชาติไทยนั้นยังมีในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับเพราะอิชิอิชื่นชอบอยู่แล้วนะครับนักเตะที่อายุน้อยนะครับ ฟอร์มดีนะครับต้องเล่นให้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ต้องมีความเข้าใจในเกมด้วยก็คืออย่า หวงบอลเยอะอย่าเลี้ยงเยอะนะครับเพราะอิชิอิต้องการเป็นทีมเวิร์กนะครับอันนี้ก็ ต้องให้ทางด้านของ โค้ชนะครับนั่นก็คือโค้ชโบนะครับ จากพันปั่นปีเนี่ยคอยติวให้นะฮะก็รอในการติดทีมชาติไทยนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ หรือสะพัดนะครับศิวกรเตรียมเข้าถ้ำ BG พร้อมกับสรนนท์และบัลลินี่โอ้ยใจแมันรวยคัก BG ครับพ่อแม่น้องเสียเอาอีกแล้ว แม้การแข่งขันจะยังไม่ปิดซีซั่นนะฮะสำหรับไทยลีกแต่ความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะสำหรับฤดูกาล 2024-2025 เนี่ยคึกคักอย่างมากล่าสุดนะครับทางทีมงานบอลไทย .com นะครับได้รับรายงานมาว่า BG ปทุมกำลังจะรวบ3แข้งของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเข้ามาเสริมทัพโดยจอดที่จะปิดดีลกับเจ้าเฟยศิวกรเตียนตระกูลนะครับบิ๊กฟิลตัวเก่งที่ถนัดเท้าซ้ายคนนี้เคยไปติดทีมชาติไทยแล้วนะฮะซึ่งถือว่าเป็นดีลที่ตามล่ากันมานานเพราะช่วงก่อนเปิดฤดูกาลจอมทัพหมายเลข10ของกวางโซมหาภัยก็เคยตกเป็นข่าวที่จะมาเล่นในถิ่น BG Stadium แล้วเพราะสถานการณ์ที่ทีมขาดสภาพคล่องทางด้านการเงินซึ่งได้รับผลกระทบมาตั้งแต่โควิด -19 นะฮะจนกระทั่งมาถึงก่อนเปิดซีซั่นเพียงแต่ว่าณตอนนี้เจ้าตัวเลือกที่จะเล่นให้กับทีมดังแห่งภาคเหนือของไทยไปก่อนเนื่องจากชอบบรรยากาศในการใช้ชีวิตที่นั่นนะครับอากาศดีหลังจากย้ายมาตั้งแต่ฤดูกาล 2017 ก่อนพาทีมเข้าสู่ยุคทองทำคว้าแชมป์ไทยลีกได้เป็นครั้งแรกในปี 2009 แชมป์เอฟคัพ 3 สมัยไทยแลนด์ แชมเปี้ยนคัพ 2 สมัยนะฮะและก็ลีกคัพ 1 สมัย นอกจากนี้แล้วก็ยังมีรายงานมาว่าทัพเดอะรับบิดจะได้สรนนท์อนุอินผู้รักษาประตูที่คว้าแมนออฟเดอะแมตช์ในศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบแบ่งกลุ่ม นัด 3 ด้วยนะฮะก็มือ 2 ของทีมชาติไทยนั่นเองที่เสมอกับซาอุดิอาระเบียเป็น 0-0 มาร่วมทัพพร้อมกับมาโกบาลินีปราการหลังลูกครึ่งไทยอิตาลีในวัย 25 ปีเจ้าของส่วนสูงถึง 198 เซนติเมตรอีกด้วยนะฮะ คนนี้นะฮะมาโกบาลินีก็กำลังจะติดทีมชาติไทยนะครับโอ้ยเจ้าแม่นเจ้าคัก สื่อไปเบิดแหละครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนกวางโซมหาภัยนะฮะนั่นก็คือเชียงรายยูไนเต็ดมีปัญหาทางด้านการเงินนะครับตอนนี้ <laughs> อาจจะขาย3คนนี้นะฮะถ้า BG ได้ไปเนี่ยโอ้โหกระหึ่มแน่นอนนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับสะเทือนวงการฟุตบอลไทยนะฮะ เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับออกมาพูดในรายการแตงโมปิยพงษ์ยิงนะครับ มีประเด็นใจความสำคัญเกี่ยวกับการโอนสัญชาตินักเตะนะครับ เราไปฟังกันหน่อยนะครับพ่อตุ๊กของเรานะฮะ ได้กล่าวเอาไว้ในรายการแตงโมลงปิยพงษ์ยิงเอาไว้ว่าอย่างไรนะครับ หลายประเด็นก็ทำกันเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนอดีตดาวยิงทีมชาติไทยระดับตำนานที่ปัจจุบันเป็นหนึ่งในสภากรรมการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเผยผ่านทางช่องแตงโมลงปิยพงษ์ยิงนะฮะ มองว่าการโอนสัญชาตินักเตะทีมชาติเนี่ยไม่เสียหายหากเป็นการสร้างความสำเร็จของประเทศชาติพร้อมยกอินโดนีเซียนะครับที่เริ่มหันมาเน้นการโอนสัญชาติจนสร้างผลงานและผลลัพธ์ที่ดีแก่ทีม โดยตำนานเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนได้เปิดเผยว่าการโอนสัญชาติในหลายๆประเทศเขาก็ทำกันเพราะว่าต้องการความสำเร็จลูกครึ่งลูกเสี้ยวต่างๆก็สร้างผลลัพธ์ที่ดีอย่างอินโดรวมถึงประเทศที่มีอนุรักษ์นิยมอย่างญี่ปุ่นเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วก็มีการโอนสัญชาติมาเล่นในตำแหน่งกองหลังถ้ามีใครเห็นด้วยเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะมากมายนะฮะ การโอนสัญชาติของนักเตะอย่างอินโดก็ไม่เห็นเสียหายอะไรพอโอนแล้วสร้างความสำเร็จให้แก่ประเทศนั้นมีลูกครึ่งมาเล่นเป็นสิ่งที่ดีด้วยตัวเลือกมากมาย ในความคิดของผมนะโลกทุกวันนี้มันเปิดมากมายแล้วผมคิดว่าไม่เสียหาย ถ้ามันสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศของตัวเองได้ซึ่งหลายๆประเทศในโลกเขาก็ทำกันโดยเฉพาะอาหรับทำกันเยอะมากเดี๋ยวตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนกล่าวนะครับ ก็เห็นด้วยกับพ่อตุ๊กนะฮะ ก็ตอนนี้ก็มีทางด้านของนิโคลัสมิโคลสันนะครับแต่ล่าสุดนั้นน่าจะเป็นเอลวันกานิยานะครับ ก็ อาจจะดึงเข้ามาสู่ทีมชุดใหญ่นะครับแล้วก็จะมีอีกหลายๆคนเลยนะครับแต่ว่าคำว่าลูกครึ่งเนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นลูกครึ่งแบบ พ่อเป็นฝรั่งแม่เป็นไทยเนี่ยยอมรับได้แต่ถ้าเป็นแบบ พ่อแม่เป็นฝรั่งหมดเลยนะครับแล้วก็มาอยู่ที่เมืองไทยนะครับอะไรอย่างนี้ก็น่าคิดนะครับแต่กรณีของน้องไมคอนคาร์โดโซนั้นเขา อยู่ที่เมืองไทยมานานด้วยนะครับแล้วพ่อของเขาเนี่ยก็รักเมืองไทยนะครับ กรณีของไมคอนคาร์โดโซเนี่ยคือพ่อแม่เป็นบราซิลทั้งสองเลยแต่ว่าด้วยความรักที่ อยู่กับประเทศไทยมานานนะครับอยากจะเล่นให้กับประเทศไทยเท่านั้นนะครับอันนี้กรณียกเว้นแต่ถ้าหากไปอยู่ทางเมืองนอกมานะครับแล้วก็เพิ่งย้ายมาอยู่เมืองไทยอาจจะ เกิน ของกำหนดเวลาที่ให้เล่นกับทีมชาติต่างชาติได้อันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับแต่น้องไมคอนคาร์โดโซเนี่ยอยู่มานานแล้วนะครับอยู่มาตั้งแต่เล็กๆเลยนะฮะ อันนี้ก็น่าจะทำได้นะครับแต่วัตถุประสงค์จริงๆนะครับก็คือความสำเร็จของชาตินะครับ หรือสร้างเยาวชนเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จด้วยนะครับ อย่างน้อยก็ อยากเห็นไมคอนคาร์โดโซนะครับโอนสัญชาติมาเป็น เล่นกับทีมชาติไทยนะครับอันนี้ติดตามชมกันนะครับส่วนพ่อตุ๊กนะครับเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับก็บอกว่า ไม่น่าจะเป็นการเสียหายอะไรนะครับต่างประเทศเขาก็ทำกันนะครับ ก็ติดตามชมกันต่อไปว่าจะมีใครมาติดทีมชาติไทยนะครับที่เป็นลูกครึ่งนะครับลูกเสี้ยวนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมแฟนๆมีความคิดเห็นกันอะไรเชิญร่วมสนุกด้วยการ คอมเมนต์ได้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ